โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเพชร สถานศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 23 หมู่ 17 ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ประกอบด้วยนักเรียน 1,103 คน ผู้บริหาร 4 คน และครู 58 คน คณะผู้บริหารประกอบด้วย ดร.กันจุฑา โรจนหัสดิน ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา ว่าที่ร้อยตรีชาลี เลินไทยสงฆ์ นายภูวดล บุญอ่ำ และนางสาววันเพ็ญ รอดภัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา ผู้รับผิดชอบงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คุณครูวุฒิชัย ช่วยแก้ว ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ด้านที่ 1 ด้านการป้องกัน ด้านที่ 2 ด้านการค้นหา ด้านที่ 3 ด้านการรักษา ด้านที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง และด้านที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน การป้องกันเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสถานศึกษาสีขาว โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้ สร้างจิตสำนึก และปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนดีเด่น ร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น 31 ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา การค้นหาหมายถึงการตรวจสอบและคัดกรอง เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียน มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา หากพบว่านักเรียนมีปัญหาหรือมีความเสี่ยง โครงการสถานศึกษาสีขาวจะเน้นการช่วยเหลือและฟื้นฟูแทนการลงโทษ สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งสถานศึกษาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการบำบัดรักษามาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้การดำเนินการบำบัดรักษาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งผลให้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินการบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ สะดวกต่อการปฏิบัติการในการบำบัดรักษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท รวมถึงมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ มาตรการนี้เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย และการจัดการภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และการวางแผนงาน มีคณะกรรมการดำเนินงานและปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายรวมทั้งดำเนินกิจกรรมร่วมกัน มีกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นโครงการที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ลดปัญหาสังคม และส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้กับนักเรียน โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนจะร่วมมือกันทำให้โรงเรียนของเรา เป็นสถานศึกษาสีขาวที่แท้จริง ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขเพื่ออนาคตที่สดใสของพวกเราชาวขาวเขียวทุกคน ขอขอบพระคุณค่ะ